สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้านบนด้วยกล้วยค่ะ เป็นกล้วยเนื้อหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำมะพร้าว สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงในถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ สำหรับอัตราส่วนของน้ำตาลเนี่ยให้ชิมรสน้ำมะพร้าวดูนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมะพร้าวเขาออกรสเปรี้ยวเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำตาลได้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเรานำแป้งข้าวเหนียวนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ใส่ลงในกระมังค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำอีก หกสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลืออีกหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่มะพร้าวขูดขาวลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดขาวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมของน้ำมะพร้าวที่เราผสมน้ำตาลไว้เมื่อสักครู่นี้ค่อยๆทยอยใส่ลงในส่วนผสมของแป้งค่ะ ค่ะ อันนี้เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ สลับกับการนวดผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆนวดผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะพร้าวไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับในส่วนของน้ำมะพร้าวนะคะ บางสูตรเขาก็ใช้เป็นกะทินะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ปรับสูตรได้ตามชอบค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆนวดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ สำหรับอัตราส่วนของของเหลวนะคะ ในส่วนของน้ำมะพร้าวเนี่ย เพื่อนๆดูความแห้งของแป้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเขาแห้งเกินไปเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำมะพร้าวลงไปได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่น้ำมะพร้าวหมดแล้วเราก็นวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ อันนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เอใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนประมาณสองลูกนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นไม่ถึงกับอ่อนจัดนะคะ เป็นทึนทึกนิดๆนะคะ แต่ว่ายังมีความอ่อนอยู่นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนนี้เราอาจจะพักไว้สักสิบนาทีก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเรานำกระทะนะคะ ขึ้นตั้งบนเตาค่ะ ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตักตัวขนมบ้าบิ่นของเราใส่ลงไปค่ะ วันนี้กระทะที่ใช้จะเป็นกระทะไซส์เล็กนะคะ ไซส์ประมาณเจ็ดนิ้วค่ะ ค่ะ เราก็ตักใส่แล้วก็เขี่ยให้ทั่วกระทะเลยค่ะหลังจากนั้นตามที่บอกวันนี้เราจะท็อปปิ้งด้วยกล้วยนะคะ วันนี้เอใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะ ท็อปปิ้งด้านบนนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ได้ค่ะ อันนี้ตามชอบเลย กล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสุกแล้วเกือบจะงอมนะคะ ก็จะให้รสที่หวานค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสุกไม่มากเนี่ย ก็จะได้กล้วยที่เนื้อหนึบนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นเราปิดฝาค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ ตั้งไปสักพักนึงค่ะ สามารถเปิดดูได้นะคะ ดูให้ขอบด้านข้างนะคะ เขาล่อนจากกระทะค่ะ ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ แป้งเขาจะมีลักษณะใสแบบนี้เนาะ เราก็กลับด้านค่ะ ค่ะ เราก็พลิกกลับด้านเลย หลังจากพลิกกลับด้านแล้วให้กดนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้พายซิลิโคน ใช้ทัพพีก็ได้ค่ะ กดเพื่อให้ตัวขนมเนี่ยเขาถูกกระทะนะคะ เขาจะได้สุกทั่วๆกันเนาะ ค่ะ เมื่อสุกดีแล้วนะคะ เราก็ลองพลิกด้านกลับดูค่ะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อขนมบ้าบิ่นตามภาพเลยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จัดใส่จานนะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ขนมบ้าบิ่นท็อปปิ้งด้วยกล้วยตามภาพค่ะ ค่ะ กระทะต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นบ้าบิ่นธรรมดาค่ะ ไม่ได้ท็อปปิ้งด้วยกล้วยนะคะ ค่ะ เราก็ทาน้ำมันเล็กน้อยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเนื้อขนมใส่กระทะเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่หนาเกินไปนะคะ เดี๋ยวขนมของเราจะสุกยากเนาะ ค่ะ เราก็เขี่ยให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะให้ขนมของเราสุกไวนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ค่ะ เราก็ดูขอบเขาเริ่มร่อนแล้วนะคะ ค่ะ เราก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ อันนี้สามารถพลิกดูได้นะคะ ถ้าเขาเหลืองแล้วเนี่ย เราก็กลับด้านได้เลยตามภาพ พอกลับด้านแล้วก็ใช้พายซิลิโคนกดนิดนึง ตัวเนื้อขนมเขาก็จะได้โดนกระทะก็จะได้สุกได้ง่ายนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลับพลิกอีกด้านหนึ่งดูค่ะว่าเขาสุกหรือยังนะคะ อันนี้เขาก็สุกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็อาจจะกดเขาอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ตามในภาพนี้เขาสุกแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเขาพักบนตะแกรงค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟร้อนๆยิ่งอร่อยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูขนมบ้าบิ่นนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะ สูตรนี้ไม่ได้ใช้กะทินะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai ค่ะ แล้วก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ